พอถึงอาสมบรมฤาษีเจ้ามัทรีนางกษัตริย์ด้วยเกรงอาญาฝ่าพระบาท พระทัยนึกหวาดไว้วัน มองเห็นประตูยังปิด พระทัยวิดวิดไว้วอย พรางยกกรน้อยๆยกขึ้นค่อยๆประสานอติกาสายันเห ยามนี้เป็นเวลาค่ำขออย่าได้มีบาปกรรมที่น้องก่อความรำคาญขยับคอเปาะปึง ขยับคอเปาะปึง เพื่อให้ทราบถึงประสดแล้วพระราชทานที่กรโทษนึกว่าได้โปรดหม่อมฉัน